Auto อ่ะดูนะคะ ถ้า mein Auto เนี่ยนะมันยังไม่ได้เป็นประโยคนะคะ แค่ให้แสดงความเป็นเจ้าของคือ แปลว่ารถยนต์ของฉันนะคะ ทีนี้นะคะ Auto เนี่ยมันเป็น das นะคะ das นะมันเป็น das das Auto นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดว่ารถยนต์ของฉันก็เลยกลายเป็น mein Auto แต่ทีนี้ดูนะคะ ถ้าของชิ้นนั้นเป็น der ล่ะ ดูนะคะ ถ้าของชิ้นนั้นเป็น der ก็ใช้ mein เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างว่า mein นะคะ mein อะไรดีที่มันเป็นเอาเป็นสุนัขนะคะที่มันเป็น der เนาะ mein Hund นะคะตัวนี้นะคะยังไม่จบประโยคนะอันนี้ครูปูจุดๆไว้ก่อนอ่ะดูนะคะ อันนี้ให้แค่บอกว่าจะพูดว่า mein อะไรของฉันเนี่ยยังไงอ่ะดูนะคะ mein Hund ถ้าสมมติว่าเพราะว่าคำว่า Hund เนี่ยเป็น der ถูกไหมคะ ก็ der Hund ทีนี้ถ้าสมมติว่านะคะเป็นนะคะคำที่เป็น die ล่ะ meine ดูนะคะ Katze นะคะ meine Katze เพราะว่า Katze มันเป็น die ดูนะคะนะก็ die Katze นะคะ เสร็จแล้วถ้าเป็น plural นะคะ เช่นเดียวกันยกตัวอย่างถ้าลูกๆของฉัน ถ้าสมมติว่านะคะ ถ้าสมมติครูปูมีลูกหลายคนนะคะ ก็จะเป็น meine Kinder เห็นไหมคะ เพราะว่า Kinder มันเป็น die นะคะอ่าอันนี้นะคะ ที่เราจะต้องรู้เนี่ยคำว่าของฉันเนี่ยคำเดียวเนี่ยในภาษาไทยเนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยนนะเป็นสี่อย่างนะคะ ดูนะอ่าดูนะก็คือถ้าสมมติว่าคำนั้นเป็น das Auto ถูกไหมคะ ก็จะเป็น mein Auto แต่ถ้าคำนั้นเป็น der ก็ยังใช้ mein เหมือนเดิม แต่ในขณะที่นะคะเมื่อไหร่ที่มันเป็น die จะต้องเป็น meine นะคะนะไอของฉันเนี่ยก็เปลี่ยนตามนะคะ article ที่นำหน้าเช่นเดียวกันอ่ายกตัวอย่างถ้าเราจะบอกว่านะคะ ลูกชายของฉันใช่ไหมคะ ลูกชายของฉัน mein Sohn Sohn แปลว่าลูกชายใช่ไหมคะ มาจากคำว่า der Sohn อ่ะลูกชายของฉัน แต่ว่าถ้าจะบอกว่าลูกสาวของฉัน เราจะบอกว่า my Tochter ไม่ได้ เราต้องเป็น meine นะคะ Tochter อ่ะทำไม เพราะว่า Tochter มันเป็น die นะคะ อันนี้คือที่มานะคะ เราจะต้องเข้าใจว่า เออเนี่ยนะ Deutsch เนี่ยมันไม่ใช่ว่าของฉันก็จะเป็นคำเดียวกันหมดนะ รถยนต์ของฉันก็ mein Auto แมวของฉันก็ my Katze ลูกชายของฉันก็ mein Sohn ลูกสาวของฉันก็ mein Sohn ซึ่งมันผิดนะคะ มันจะต้องนะคะไอตัวเนี้ยนะจะ mein หรือ meine มันต้องลิงก์กับคำนำหน้าของคำเหล่านั้นด้วยนะคะ ถ้า das กับ der นะคะก็จะเป็น mein นะแต่ถ้าเป็น die นะคะจะเป็น meine อ่ะทีนี้เรามาดูให้ครบทั้ง เก้า ตัวนะคะ มาดูก่อนนะ เก้า ตัวมีอะไรบ้าง มีคำว่า ich ที่แปลว่าฉันนะคะ มีคำว่า du ที่แปลว่าคุณหรือเธอน่ะนะคะ ที่เราเวลาเราเรียกเขาแบบสนิทกันเนี่ยนะ เราจะเรียกเขาว่า du ถูกไหมคะ คือเวลาเรียกเขาว่า du เสร็จแล้วก็มีตัวที่สามคือคำว่า sie ที่แทนคำว่าหล่อนผู้หญิงคนเดียวดูนะคะนะ sie นะคะนะ ซึ่งถ้าสมมุติว่านะคะ ถ้ามันเขียนอยู่ในประโยคนะคะ sie ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะคะ แต่ถ้าเขียนขึ้นต้นประโยคมันก็จะเขียนเป็นตัวโตนะคะ sie ที่แปลว่าหล่อนคนเดียวนะคะอ่ะ er ที่แปลว่าเขาผู้ชายคนเดียวนะคะ คือถ้าสมมติว่า sie เนี่ยก็คือคำที่เป็นเพศหญิงนะคะ ยกตัวอย่าง die Tochter นะคะนะ die Frau นะคะ อันนี้จะใช้ sie แทน ต่อมานะคะตัวที่สี่คือคำว่า er ก็คือคำที่เป็นเพศชายนะคะ เวลาเรามาใช้คำสรรพนามแทนเขาเราจะเรียกเขาว่าเขานะคะ ก็คือ er และก็มาตัวที่ห้านะคะ es นะคะอ่ะ ich du sie er es นะคะ มันเนี่ยก็คือทุกอย่างเนี่ยอันเดียวนะคะ แปลว่าคนคนเดียวนะคะ ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนเดียวนะคะ คนเดียวทั้งหมด โอเคไหมคะ นะ ich du sie er es นะคะ ก็คือฉันคนเดียว เธอที่ฉันสนิทคนเดียวนะ หล่อนคนเดียวนะคะ เขาคนเดียว es นะคะ มันสิ่งเดียวยกตัวอย่าง das Auto das Mädchen นะคะ das Kind นะคะ และทีนี้นะคะ เรามาดู หนึ่งถึงห้า เนี่ย ฉันเนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็จะแยกเป็น accusative และ dative ให้เราดูด้วยนะคะ ก็คือ ich จะเปลี่ยนเป็น mich นะคะ dative ก็จะเป็น mir ซึ่งก็แปลว่าฉัน ในขณะที่เธอคนเดียวที่ฉันสนิทเนี่ย ถ้ามันเป็น accusative มันก็จะกลายเป็น dich นะคะ ถ้าเป็น dative ก็จะเป็น dir นะคะ ถ้าสมมติว่าหล่อน หล่อนนะคะ ถ้าเป็น accusative นะ ก็จะเป็น sie ในขณะที่เป็น dative มันจะเปลี่ยนเป็น ihr ซึ่งความหมายไม่เปลี่ยนนะคะ แต่หน้าที่ของมันเปลี่ยนนะคะ อย่างที่ครูปูอธิบายให้ดูเนี่ยในประโยคตรงนี้นะคะ คือหน้าที่มันเปลี่ยนตามนะคะ ตาม ตัว ประโยคคำมันเปลี่ยนตามหน้าที่ของมันนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเห็นว่านะคะ er นะคะถ้าเป็น accusative จะเป็น ihn นะคะถ้าเป็น dative จะเป็น ihm นะคะซึ่ง er ihn ihm เนี่ยความหมายภาษาไทยคือแปลว่าเขาคนเดียวทั้งทั้งสามคำแต่ว่ามีหน้าที่ต่างกันเป็น nominative accusative dative นะคะเช่นเดียวกับ es นะคะ es ก็เช่นเดียวกันนะคะนะมันก็แปลว่ามันทั้งหมดเลยนะคะแต่ถ้าเป็น accusative มันจะเป็น es อยู่นะแต่ถ้าเป็น dative มันก็จะเป็น ihm เช่นเดียวกันนะคะนะอันนี้ก็คือทั้งสามคำมีความหมายเดียวกันแต่ว่าทำหน้าที่ต่างกัน ทีนี้เรามาดู pronomen ตัวที่หกนะคะซึ่งจะมากกว่าหนึ่งคนแล้วนะคะมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าหนึ่งคนคือยังไงก็คือ ihr ดูนะคะ ihr ตัวเนี้ยนะคะห้ามสับสนกับ ihr ที่แปลว่าของคุณที่สุภาพอันนี้คือ pronomen นะคะอันนี้ pronomen อ่ะดูนะคะ ihr ตัวนี้แปลว่าพวกเธอสองคนพวกเธอทั้งสองคนนะคะถ้ามันอยู่ใน ประโยคมันจะเขียนเป็นตัวเล็กนะคะตัวนี้นะยกตัวอย่างถ้ามันอยู่ในในประโยคมันก็จะเขียนเป็นตัวเล็กนะคะเหมือนกับตัว s เนี่ยนะคะ s เนี่ยถ้าอยู่ในประโยคมันก็จะเขียนเป็นตัว s นะคะ ถ้าในแล้วก็ er ก็จะเป็นตัวเล็กเนาะ C ก็จะเป็นตัวเล็กถ้าอยู่ในประโยคเช่นเดียวกันกับ ihr ที่แปลว่าพวกเธอทั้งสองคนนะคะและขณะเดียวกันคำว่า euch นะคะ euch นะคะถ้าเป็น accusative กับ dative มันจะเปลี่ยนจาก ihr เนี่ยนะคะมาเป็น euch แต่ความหมายมันแปลว่าพวกเธอทั้งสองคนนะคะแต่ถ้าสมมติมันเป็นประธานของประโยคเราจะใช้ ihr นะคะอ่ะตัวที่หกเราได้แล้วใช่ไหมคะพวกเธอทั้งสองคนนะคะต่างกับเธอคนเดียวหรือคุณคนเดียวนะคะ อ่ะทีนี้ดูนะคะมาดูคำว่า wir นะคะ wir แปลว่าพวกเราพวกเราก็คือมากกว่าหนึ่งคนก็คือฉันเธอแล้วก็ฉันเธอสองคนหรือฉันเธอกับคนอื่นๆเราก็เรียกว่าพวกเรานะคะก็คือต้องมีฉันอยู่ด้วยถึงจะเรียกว่าพวกเราโอเคไหมคะก็คือในนั้นน่ะในกลุ่มนี้จะต้องมีฉันหนึ่งคนแล้วก็มีเธอแล้วก็คนอื่นๆนะคะก็คือมากกว่าหนึ่งเราก็จะเรียกว่าพวกเรานะคะ และในขณะเดียวกันคำว่า uns ถ้าเป็น accusative นะคะ wir ก็จะเปลี่ยนเป็น uns แล้วก็ dative ก็เป็น uns นะคะซึ่ง wir uns uns มีความหมายว่าพวกเราทั้งสามคำแต่ว่าทำหน้าที่ต่างกัน wir เป็นประธานของประโยค uns เป็นกรรมตรง uns ตัวนี้เป็นกรรมรองนะคะซึ่งก็คือเขียนเหมือนกันเนาะ ทีนี้มาดูตัวที่แปดนะคะที่ครูปูจะบอกว่านะคะมันมาได้ยังไงก็คือครูปูแยกให้เห็นชัดเจนนะคะ Sie นะคะ Sie เนี่ยถ้ามันอยู่หน้าประโยคเนี่ยนะคะซึ่งเราจะเรียนกันว่า C ใหญ่เนี่ยมันแปลว่าพวกคุณสุภาพนะคะอ่าหรือคุณที่เป็นคำสุภาพนะคะ C นะคะอ่า C ตัวใหญ่นะคะ C ตัวใหญ่แปลว่าคุณคนเดียวแบบสุภาพก็ได้หรือพวกคุณทั้งหลายแบบสุภาพนะคะ Sie ไม่ได้แปลว่าคุณสุภาพคนเดียวนะก็คือ Sie แปลว่า C ใหญ่เนี่ยนะคะและตัวนี้สำคัญนะคะไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนในประโยคมันจะต้องเขียนเป็นตัว S ตัวใหญ่เสมอนะคะ นะก็คือ Sie ตัวนี้แปลว่าพวกคุณหรือคุณที่เราเรียกเขาว่า Sie แบบสุภาพและนะคะในขณะที่มันเป็น accusative เนี่ยมันก็จะใช้ Sie เหมือนเดิมนะคะและถ้าอยู่ในประโยคมันก็ยังเป็น S ตัวใหญ่นะคะ และนะคะถ้าสมมติว่ามันเป็น dative มันจะไม่ใช้ Sie และมันจะเปลี่ยนเป็น ihnen นะคะอันนี้นะคะและมันจะเป็นตัว e ใหญ่เสมอนะคะไม่ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของประโยคเนาะอ่ะทีนี้นะคะ คำว่า Sie นะคะคำว่า ihnen คำว่า C ใหญ่เนี่ยนะคะมันแปลเหมือนกันหมดเลยนะคะสามตัวนี้มันแปลว่าคุณที่แบบสุภาพหรือพวกคุณทั้งหลายแบบสุภาพนะคะอันนี้คือตัวที่แปดอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูไอ้ตัวที่เก้านะคะตัวที่เก้าทีนี้ก็ Sie อีกแล้วนะคะ Sie ถ้าอยู่หน้าประโยคมันจะเขียนด้วยตัวใหญ่แต่ถ้าอยู่ในประโยคมันจะเขียนเป็นตัวเล็กนะคะอ่ะครูปูให้ดูความชัดเจนนะคะว่ามันเหมือนกับตัวไหนมันเหมือนกับไอ้ตัวที่สามเนี่ยนะเขียนเหมือนกันเลยดูนะคะนะอ่ะ แต่ว่ามันมีความหมายต่างกันลิบลับเลยนะคะ Sie ตัวเนี้ยนะคะมันกับแปลว่าพวกเขาทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายก็คือเวลาเราเนี่ยพูดถึงคนอื่นเนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยนะคะพวกเขาเนี่ยสองคนขึ้นไปเนี่ยนะคะเขาจะใช้คำว่า Sie ในภาษา Deutsch เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็พอมันเป็น accusative นะคะมันก็จะใช้ Sie นะคะแล้วก็ในขณะที่ถ้ามันเป็น dative มันจะเปลี่ยนเป็น ihnen นะคะแต่ความแตกต่างของมันจากจาก Sie สุภาพเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเล็กถ้ามันอยู่ในประโยคนะคะ ถ้ามันอยู่ในประโยคมันจะเป็นตัวเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยดูนะคะทำไมเนี่ยเราถึงได้ตัว pronomen หรือคำนำหน้าคำนามเนี่ยนะคะเป็นเก้าตัวเพราะว่า มีคำว่า sie เนี่ยนะคะจากข้อสามเนี่ยนะคะแล้วก็ sie จากข้อแปดแล้วก็มี sie จากข้อเก้านะคะซึ่งความหมายทั้งสามตัวนี้ต่างกันลิบลับถูกไหมคะนะคะซึ่งเราจะสังเกตได้ยังไงว่าอันเนี้ยมันความหมายว่าอะไรเราจะต้องนะคะเราจะต้องดูที่ verb นะคะหรือคำกริยานะคะอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเห็นมาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยสมมติว่ามีคนถามว่า sie เนี่ยแปลว่าอะไรถ้าเขียนมาคำเดียวเนี่ยนะคะเราสามารถบอกได้ว่าถ้า sie เนี่ยเขียนมาคำเดียวแปลว่าหล่อนคนเดียวก็ได้แปลว่าคุณสุภาพก็ได้หรือแปลว่าพวกคุณทั้งหลายสุภาพหรือยังแปลว่าพวกเขาทั้งหลายก็ได้นะคะเราไม่สามารถที่จะไปบอกความหมายของคำที่เขียนมาคำเดียวได้ถ้าเรายังไม่เห็นประธานของมันนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้ามาโดดๆเนี่ยไอ้คำเดียวเนี่ยมันมีความหมายได้ตั้งสี่อย่างเห็นไหมคะ นะอย่างที่บอกมันแปลว่าหล่อนคนเดียวมันแปลว่าพวกคุณคนเดียวพวกคุณหลายคนแล้วก็คุณที่สุภาพคนเดียวแล้วก็แปลว่าพวกเขาทั้งหลายนี่ก็เป็นที่มานะคะของ pronomen ทั้งเก้านะคะซึ่งเนี่ยนะคะครูปูแยกเนี่ยเป็นตารางให้นะคะะตรงนี้นะคะะก็คือ nominative นะคะ accusative dative นะทีนี้ครูปูให้มาดูตรง genitive นะคะซึ่งเนี่ย genitive เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะคะมันจะสมมุติว่า my เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนถ้าคำตัวที่คำนามมันเป็นข้างหลังนะคะครูปูแยกมาใส่ใส่ให้เราเห็นนะคะ อ่ะสมมตินะคะให้เราเห็นตัว original ของมันแล้วกันนะคะอ่ะดูนะคะ genitive ที่แสดงเป็นความเป็นเจ้าของถ้าฉันเนี่ยนะคะของฉันก็คือ my อ่ะอย่างที่บอกนะคะมันจะเปลี่ยนเป็น meiner meinen เนี่ยนะคะตามเนี้ยนะคะตามตัว article แล้วก็ตามหน้าที่นะ ถ้าของคุณก็คือ dein เห็นไหมคะถ้าคำว่าของคุณเนี่ยก็จะเป็น dein นะคะถ้าสมมติว่าเป็นของหล่อนที่เป็นผู้หญิงคนเดียวก็จะเป็น ihr นะคะหรือ ihre เนาะอ่า นะถ้าสมมตินะคะ ถ้าสมมติเป็นของเขาอ่าดูนะคะเดี๋ยวกูปูทำแบบนี้นะจะได้เข้าใจเนาะอ่า ตัวเล็กนะคะ ihr อ่า อ่า แล้วก็เช่นเดียวกัน sein นะคะ sein แปลว่าของเขาผู้ชายยกตัวอย่างว่ากระเป๋าของเขาอย่างเงี้ยนะคะกระเป๋าของเขาผู้ชายคือคนที่เป็นเจ้าของอ่ะเป็นผู้ชายคนเดียวเราจะใช้คำว่า sein นะคะเสร็จแล้วอ่าถ้าเป็นของมันของ es เนี่ยนะคะก็จะใช้เช่นเดียวกันกับคำว่า er เนาะก็จะเป็น sein นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นตัวอื่นนะคะเป็นรูปของ genitive เราก็จะเปลี่ยนเป็น seine ถ้าสมมติว่าคำข้างหน้านะคะมันเป็นเพศหญิงอ่าอันนี้เราค่อยอธิบายต่อนะคะ ทีนี้ของพวกเธอทั้งสองคนนะคะของพวกเธอทั้งสองคนก็จะเป็น euer นะคะ euer นะนะทีนี้ของพวกเราของพวกเราจะเป็น unser นะคะซึ่งมันก็จะต้องเปลี่ยนอย่างที่บอกนะถ้าสมมติว่า คุณพ่อคุณแม่คุณแม่ของพวกเราก็จะเป็น unsere Mutter ยกตัวอย่างนะคะอ่ะดูนะคะ มันก็จะ อ่ะถ้าเราบอกว่านะคะ die Mutter ใช่ไหมคะเราก็จะเป็น unsere Mutter คุณแม่ของพวกเราในขณะที่ถ้าเป็นคุณพ่อของพวกเรากลายเป็น unser นะคะนะ unser Vater เพราะว่า Vater เป็น der เห็นไหมคะอันนี้ก็คือความแตกต่างของพวกเราทีนี้นะคะ ถ้าเป็นของคุณหรือของพวกคุณแบบสุภาพก็จะเป็น ihr นะคะหรือ ihre นี้นะคะ ihr นะอันนี้แล้วต้องเขียนเป็นตัว e ตัวโตเสมอนะคะอันนี้ จะได้ไม่สับสนอ่ะเช่นเดียวกันทีนี้นะคะของพวกเขานะคะของพวกเขาก็เป็น ihr เล็กนะคะก็ในเมื่อนะคะดูนะในเมื่อเนี่ยไอ้ไอ้ sie เนี่ยมันแปลว่าหล่อนคนเดียวแล้วก็แปลว่าพวกคุณแบบสุภาพนะคะมันก็เลยลิงก์ให้เห็นว่า ihr เนี่ยนะคะถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะแปลว่าของหล่อนคนเดียวหรือของพวกเขาทั้งหลายนะคะของพวกเขาทั้งหลายก็ได้เห็นไหมคะอันเนี้ยนะคะเราจะต้องไปนะคะไปทบทวนนะคะเดี๋ยวครูปูจะบอกว่าเราจะทบทวนหน้าไหนอ่ะทีนี้นะคะ อ่ะก็คืออ่า ครูปูจะอธิบายนะคะ genitive นิดนึงนะคะเพิ่มนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะจบเนี่ยในของวันนี้นะคะอ่ะดูนะคะเรามาดูการแสดงความเป็นเจ้าของในภาษาเยอรมันเนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะเนาะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะก็คือใช้ Pronomen ที่แสดงความเป็นเจ้าของอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะคะก็ยกตัวอย่างว่าอ่ะสมมติว่านะคะ my นะคะ my auto เนาะถ้าสมมติว่าตัวแรกของประโยคมันก็ต้องเป็นตัวโตนะคะตัวนี้อ่ะดูนะคะทีนี้นะคะ แปลว่ารถยนต์ของฉันอ่ะทีนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราจะแสดงความเป็นเจ้าของแบบง่ายๆในภาษาเยอรมันนะคะมีได้สองแบบอ่ะก็คือจะบอกว่ารถยนต์ของชัญญาดูนะคะรถยนต์ของชัญญาอ่ะก็คือแบบง่ายๆก็คือการใช้ตัว S นะคะชัญญา และก็เติม S เข้าไปนะคะหลังชื่อคนเนี่ยนะคะถ้าเราจะบอกว่ารถยนต์ของชัญญานะคะอ่า ชัญญาและตามด้วยคำว่ารถยนต์คือ Auto นะคะก็จะแปลว่ารถยนต์ของชัญญาอ่าดูนะคะ ถ้าสมมติบอกว่านะคะทิมสมมติว่าทิมแล้วก็นะคะทิมแล้วเติม s นะคะแล้วก็ Auto นะคะก็จะแปลว่ารถยนต์ของทิมนะคะอ่าสมมติว่านะคะชัญญาแล้วก็เติมด้วยตัว s แล้วก็ตามด้วยคำว่า house แปลว่าบ้านของชัญญาอันนี้คือง่ายๆนะคะแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าเราจะบอกว่านะคะของชื่อคนคนนั้นยกตัวอย่างนะคะเราสามารถที่จะเติม s ลงไปนะคะอันนี้ซึ่งมันจะต่างกับภาษาอังกฤษต้องเติม apostrophe s แต่ว่าในภาษา Deutsch เติม s อย่างเดียว ทีนี้ดูนะคะถ้าบอกว่ารถยนต์ของพ่อล่ะคะ Vaters Auto เห็นไหมคะอ่าดูนะคะนะอันนี้ก็คือวิธีง่ายๆเติม s เข้าไปนะคะก็นะถ้าสมมติว่าเป็นของอย่างอื่นยกตัวอย่างอ่ะถ้าจะบอกว่าบ้านของพ่ออ่ะบ้านของพ่อก็ Vaters Haus นะคะนะนะสมมติว่าบ้านของพ่ออ่าถ้าสมมติว่าหนังสือของพ่ออ่าเดี๋ยวนะคะ Vaters Buch อ่าเดี๋ยวนะคะถ้าเป็นหนังสือของแม่ล่ะคะถ้าเป็นหนังสือของแม่ก็เป็น Mutter เนอะ Mutter แล้วก็ Buch นะคะหนังสือของแม่อันนี้แบบแบบง่ายนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่านะคะเป็นการพูดแบบใช้ genitive ทีนี้นะคะ genitive เนี่ยมันก็จะยากขึ้นมานิดนึงใช่ไหมเรามายกตัวอย่างคำว่า das Auto นะคะ das Auto แปลว่ารถยนต์อ่ะดูนะคะทีนี้ต้องตั้งใจนิดนึงนะคะครูปุ๊บจะพยายามอธิบายให้นะคะให้เข้าใจง่ายอ่ะ das Auto นะคะแล้วแสดงความเป็นเจ้าของนะคะแสดงความเป็นเจ้าของเราจะบอกว่ารถยนต์คันนั้นเป็นของผู้ชายดูนะคะอ่ะนะเป็นของผู้ชายรถยนต์เป็นของผู้ชายเราจะทำเป็นรูปนะคะทำอ่าทำเป็นรูปอ่า genitive อ่าดูนะคะเราจะทำเป็น genitive นะทำยังไงนะคะ genitive เขามีกฎบอกว่านะคะคำที่เป็น der นะคะคำที่เป็น der กับคำที่เป็น das นะคะอ่าเอาเป็นเราหาเป็นอะไรที่มันมันทุกคนมีได้ดีกว่านะถ้าสมมติว่าเป็นรถยนต์เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นอ่าเด็กเนี่ยมันก็เขาก็จะขับรถยนต์ไม่ได้เนาะถ้างั้นเราก็เอาเป็นเอาเป็นของเล่นหรือว่าจักรยานดีเอาจักรยานแล้วกัน das Fahrrad ดีกว่านะอ่า das Fahrrad นะคะจะได้เห็นความชัดเจนนะคะ อ่ะ das Fahrrad แปลว่ารถยนต์ใช่ไหมคะ เออรถจักรยานอ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่านะคะ รถจักรยานของของผู้ชายนะคะ อย่างที่บอกถ้า der กับ das นะคะ ในการแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย der กับ das นะคะ จะเปลี่ยนเป็น des โอเคไหมคะ อันนี้บอกก่อนว่า der กับ das จะต้องเปลี่ยนเป็น des อ่ะคำที่มีคำนำหน้าเป็น der กับ das จะเปลี่ยนเป็น des เพราะฉะนั้นอ่าถ้าเราจะบอกว่ารถยนต์ของผู้ชายนะคะ ก็จะกลายเป็น das Fahrrad อ่านะ das Fahrrad นะคะ des นะคะอ่าอันดับแรกเปลี่ยนเป็น des เนาะเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นนะคะอ่า Mannes อ่ะมีอะไรที่มันเพิ่มมานะคะ เปลี่ยนเป็น des แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็น des แล้วคำคำนั้นจะต้องลงเติมด้วย as นะคะ แล้วก็ต้องเติมนะคะ เติม as ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือเปลี่ยนจาก der นะคะ อันนี้คือหลักการเนาะ เปลี่ยนจาก der มาเป็น des นะคะ และก็เติม as ลงไปข้างหลังนะคะอ่ะอันนี้นะคะเติม as ลงไปข้างหลังนะคะ เป็น das Fahrrad des Mannes นะคะ Mannes คือนะคะ อันนี้นะคะ ก็คือเป็นหลักนะแปลเพราะฉะนั้นจะแปลว่า รถจักรยานของผู้ชายคนนั้นนะคะ ตัว des เนี่ยมันก็กลายเป็นของแสดงความเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ทีนี้มาดูคำว่า das Kind นะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือเปลี่ยนจาก das เนี่ยนะคะ das กับ der เปลี่ยนเป็น des และคำ Nomen ตัวนั้นก็จะต้องเติม as เข้าไปนะคะอ่านะอ่าอันนี้ครูปูพูดไปแล้วนะคะอ่าดูนะอ่ะดูนะคะ das Fahrrad des Mannes อ่ะดูนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเป็นรถจักรยานของเด็กก็เปลี่ยนนะคะ das Fahrrad เนะทีนี้ก็เปลี่ยน das Kind เป็น des นะคะ ก็ Kind และก็เติม as เข้าไปก็กลายเป็น Kindes นะคะ ไหนล่ะ <laughs> des อยู่นี่อ่ะนะคะ das Fahrrad des Kindes อ่ะ แต่ทีนี้นะคะ อันนี้คือกรณีที่นะคะมันเป็น der กับ das ถูกไหมคะ ถ้าคำนั้นมันเป็น der กับ das ทีนี้ล่ะคะ ถ้าคำนั้นเป็นเป็น die ล่ะ ถ้าคำนั้นมันเป็น die ล่ะนะคะ ถ้าคำนั้นเป็น die นะคะ ถ้าคำนั้นเป็น die ดู das Fahrrad นี่แหละนะ แต่บวกกับ die นะคะ ถ้ามันเป็น die die ที่เป็น plural หรือ singular ก็ตามนะคะนะมันจะเปลี่ยนเป็น der แค่นั้นนะคะ ไม่มีการเพิ่มอย่างอื่น โอเคไหมคะ คือเปลี่ยนจากคำว่า die เป็นคำว่า der อ่ะ ยกตัวอย่างทีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น plural หรือ singular นะคะอ่ะดูนะคะอ่ะก็นะคะ สมมุติเราจะบอกว่านะคะ die Frau อ่ะดูนะคะ die Frau นะคะ die Frau แล้วก็ die Kinder ที่เป็น plural ใช่ไหมคะ die Kinder แปลว่าเด็กหลายๆคน เราจะบอกว่ารถจักรยานของผู้หญิง เราก็จะเป็นนะคะ das นะคะ Fahrrad นะคะ บอกแล้วว่า die เปลี่ยนเป็น der เพราะฉะนั้นก็เป็นจาก die เนี้ยก็จะกลายเป็น der และที่เหลือก็เหมือนเดิมก็เป็น der Frau เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนว่านะคะ ถ้าเราเจอคำว่า das Fahrrad der Frau แปลว่ารถจักรยานของผู้หญิงนะคะ ของผู้หญิงคนนั้น อันนี้คือการแสดงความเป็นเจ้าของแบบ genitive ที่ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือแต่คน Deutsch เขาจะไม่ค่อยชอบใช้ genitive นะคะอ่ะทีนี้นะคะนะทีนี้นะคะสมมุติว่า das Fahrrad รถจักรยานของพวกเด็กๆ ก็จะกลายเป็น das นะคะ Fahrrad นะคะ เปลี่ยนจาก die เป็น der ก็จะเป็น der นะคะ แล้วก็ Kinder เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของของ plural นะคะนะ plural นะก็ไม่มีการตรงนี้ไม่มีการเติม as เหมือนเหมือนคำที่เป็น das กับ der เห็นไหมคะนะก็คือเปลี่ยนแค่ die เป็น der อันนี้คือ genitive นะคะอ่ะครูปูจะบอกว่านะคะนะให้เราเนี่ยนะคะไปทบทวนนะคะไปทบทวนเนี่ยเรื่องนะคะเกี่ยวกับตัวนี้นะคะะที่ครูปูอธิบายมาเนี่ยนะคะ Nomen นะคะ article เนอะ Nomen เนี่ยนะคะอย่างที่บอกนะจะต้องเขียนด้วยตัวโตเสมอ และก็ต้องมี article คือ der die das นำหน้าตามเพศของมันแยกตามเพศนะคะ เสร็จแล้วนะคะ article เนี่ยมันก็จะมีนะคะเป็น article คำนำหน้าคำนามคนสัตว์สิ่งของซึ่งแยกเป็น der กับ das ซึ่งเป็นของชิ้นเดียว die เนี่ยนะคะ die มีได้สองแบบคือ die ที่เป็นเอกพจน์หรือหนึ่งชิ้น หรือ die ที่เป็นหลายชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็มาตามด้วย pronomen ทั้ง เก้า ตัวนะคะที่ครูปูอธิบายไป pronomen มีทั้งหมดเนี่ยเก้าตัวนะคะ pronomen เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของ ยกตัวอย่าง sie ที่ใช้คำว่าแทนคำว่า die Frau Er ที่ใช้คำว่า der Mann นะคะ es ใช้แทนคำว่า das Kind das Mädchen หรือคำที่ขึ้นต้นด้วย das ทั้งหมด และครูปูก็อธิบายว่าไอ้ Pronomen เก้า ตัวเนี่ยมันก็จะเขียนต่างกันออกไปนะคะ ทั้งที่ความหมายมันเหมือนกัน แต่มันจะเปลี่ยนตามหน้าที่ของมันคือ ถ้ามันทำหน้าที่เป็น nominative มันก็จะเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างคำว่า ich ถ้าเป็น nominative ich แต่ว่าคำว่าฉันเนี่ยที่เป็น accusative ก็จะไม่ใช้ ich ก็จะเปลี่ยนเป็น mich คำว่าฉันที่เป็นรูป dative ก็จะเปลี่ยนจาก mich เป็นคำว่า mir นะคะนะซึ่งตัวนี้นะคะก็อธิบายในตรงนี้ เสร็จแล้วครูปูก็มาอธิบายนะคะว่าไอ้ตัว Pronomen ทั้ง เก้า ตัวเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงทำไมมันถึงมี เก้า ตัว และเรายังได้รู้อีกว่าไอ้ sie เนี่ยนะคะไอ้ sie จากข้อ สาม ข้อ แปด ข้อ เก้า เนี่ยมันก็ยังมีความหมายเนี่ยนะคะสามารถที่จะมีความหมายได้ตั้ง สี่ อย่างนะคะ sie คำเดียวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ไปทบทวนซึ่งเราสามารถทบทวนนะคะได้นะคะจากในหนังสือเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติเป็นหนังสือของเตรียมสอบ Goethe อาร์ ไอ Certificate เนี่ยก็คือหน้า สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยสิบสอง นะคะ และนะคะสำหรับนะคะสำหรับนักเรียนนะคะ หรือทุกคนที่มีหนังสือกรามาติกนะคะไวยากรณ์ของครูปูเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราไปทบทวนนะคะในหนังสือหน้า สอง ถึงหน้า สิบเอ็ด นะคะ ตรงนั้นอ่ะเปิดเลยนะคะ หลังจากเรียนเสร็จวันนี้แล้วนะคะ ให้ไปทบทวนตรงนั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ